สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับ คลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Toyota Camry นะครับ เป็นล้อ ACV 70 ตัว 2.5G นะครับ เป็นล้อหน้าเงานะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ที่ออกมากับ Camry ขอบ18 ตัวใหม่ตัวแรก นะครับ ล้อตัวนี้ นะครับ ลูกค้านะครับท่านใดต้องการอัปเกรด นะครับ จากล้อข้อ 16 เป็น 17 หรือ 17 เป็น 18 เอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้เลย นะครับ ล้อตัวนี้อยู่ในเลเวลบนสุดนะครับของล้อ Camry ทั้งหมด นะครับยางตัวนี้ที่ติดอยู่นะครับ เป็นยาง Bridgestone Turanza T005A นะครับ ใส่ได้กับรถ Camry ตรงรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ มีตาโตโยต้าอยู่ นะครับ มีตาโตโยต้า นะครับ สวยงามนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นล้อขอบ 18 กว้าง 8 นะครับ 18 กว้าง 8 นะครับ ออฟเซ็ต50 นะครับ ล้อสภาพใหม่ๆนะครับ เดิมแท้ 100% นะครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่าถ้าเกิดคุณลูกค้า หาซื้อล้อนะครับ ไม่เคยเห็นล้อแท้นะครับ ที่มันแท้เดิมแท้จริงๆนะ ดูชุดนี้ได้เลยผมรับประกันให้นะครับ อันนี้คือสภาพ 100% ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ของเก่าเรารับเทิร์นด้วยนะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับ ตั้งอยู่พระราม 2 บางขุนเทียน ครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอย นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ จากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ